เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นวันแห่งความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของธนาคารอาคารสงเคราะห์อีกครั้ง เมื่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ได้แถลงข่าวประกาศผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักงานปปช สนามบินน้ำนนทบุรีโดยให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย ได้รับคะแนนการประเมินสูงสุด เก้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ คะแนน อยู่ในกลุ่มระดับ เอ เอ และถือเป็นหน่วยงานที่มีคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่ง สี่ปีติดต่อกัน จากหน่วยงานภาครัฐที่เข้ารับการประเมินทั้งสิ้น แปดพันสามร้อยสาม หน่วยงาน และที่สำคัญในปีนี้ยังถือเป็นปีที่ธอส.ได้รับคะแนนสูงสุด นับตั้งแต่เข้าร่วมประเมิน ITA มาด้วยโดยในการแถลงข่าวครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายฉัตรชัยศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เข้าร่วมภายในงาน โดยการประกาศคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ถือเป็นรางวัลที่มีความสำคัญสูงสุดของหน่วยงานภาครัฐ ในด้านธรรมาภิบาล ซึ่งมีการประเมินจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชน ผู้รับบริการ หรือติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้าร่วมประเมิน และแสดงความคิดเห็นมากถึง หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า คนแนวทางในการประเมินปีนี้ สำนักงานปปช.ได้เพิ่มความเข้มข้นในการประเมินมากขึ้น โดยมีการทบทวนการประเมิน ITA ในหลายด้าน ผ่านทางระบบออนไลน์ พร้อมกับให้ความสำคัญการพัฒนาเกณฑ์การประเมิน เพื่อสนับสนุนการยกระดับค่าคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทย อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้เกณฑ์การประเมินปีนี้มีเนื้อหาครอบคลุมกว่าทุกปี โดยแบ่งตัวชี้วัดออกเป็น สิบ ด้าน ได้แก่การปฏิบัติหน้าที่การใช้งบประมาณ การใช้อำนาจ การใช้ทรัพย์สินของราชการ การแก้ไขปัญหาการทุจริต คุณภาพการดำเนินงาน ประสิทธิภาพการสื่อสาร การปรับปรุงระบบการทำงาน การเปิดเผยข้อมูล และการป้องกันการทุจริต
ครับก็วันนี้ทางคณะกรรมการปปชโดยท่านประธานปปชนะครับก็ได้ประกาศรางวัล ITA นะครับของประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งอาคารสงเคราะห์ก็ดีใจนะครับที่เราได้รับรางวัลที่ หนึ่ง เป็นปีที่ สี่ ติดต่อกันด้วยคะแนนสูงสุดที่ เก้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ นะครับซึ่ง Key Success ที่ทำให้อาคารสงเคราะห์ยังคงรักษาระดับมาตรฐานนะครับในการเป็นที่ หนึ่ง ในเรื่องของความโปร่งใสและธรรมาภิบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ leadership นะครับการนำองค์กรตั้งแต่คณะกรรมการธนาคารผู้บริหารระดับสูงนะครับแล้วก็พนักงานทุกคนนะครับผ่านเรื่องของการที่พนักงานของเราเนี่ยมีการ engage เข้ามาในการรับรู้แล้วก็ปฏิบัติตามเกณฑ์ต่างๆนะครับรวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารนะครับซึ่งด้วยประสิทธิภาพของการสื่อสารเนี่ยทำให้ทั่วทั้งองค์กรเนี่ยเข้าใจแล้วก็เห็นในทิศทางเดียวกันนะครับยังรวมถึงการมีส่วนร่วมนะครับเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนของ core process ของแบงค์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็มีการ learning หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่มีโอกาสในการพัฒนาในอดีตทั้งหมดนะครับ
นายฉัตรชัยยังกล่าวด้วยว่าความสำเร็จในครั้งนี้มาจากความร่วมมือของคนธอส.ทุกระดับ ตั้งแต่คณะกรรมการธนาคาร ผู้บริหารและพนักงานทุกคน โดยเริ่มตั้งแต่การมีกระบวนการกำกับดูแลที่ดี มีนโยบายที่ชัดเจนในการสื่อสาร ทั้งภายในและภายนอก ช่วยให้สามารถปฏิบัติงานได้ในทิศทางเดียวกัน รวมทั้งยังมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ติดตามรายงานผล และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจนทำให้ลูกค้าและผู้ใช้บริการเกิดความเชื่อมั่นต่อธนาคารในการดำเนินงานอย่างมีธรรมาภิบาล การประกาศผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ในครั้งนี้ จึงสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของธอส.ที่มีความโปร่งใสเป็นธรรม ซึ่งสอดคล้องกับหลักการทำงานของธนาคาร ที่เชื่อว่า good result come from good process หรือผลลัพธ์ที่ดีเกิดจากกระบวนการที่ดี เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการดำเนินงานตามพันธกิจของธอส.ในการทำให้คนไทยมีบ้านได้อย่างยั่งยืนค่ะ